เอาละครับก่อนที่เพื่อนๆจะดูคลิปนี้กันนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนในการคลิปต่อไปนะฮะและเพื่อเปิดการมองเห็นให้คนอื่นได้ดูได้ชมผมกันมากขึ้นนะครับผมโอเคสำหรับคนที่กดแล้วแล้วก็พอพี่ดูคลิปกันแล้วนะฮะไปเลยครับผมไปดูคลิปกันเลย let's go
โอ้ยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคุณรับชม Minecraft Cobblemon อี พี ที่สิบห้ากันแล้วนะครับผมโอเคสำหรับคนที่คนงงกันนะครับว่าทำไมผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือว่าก่อนนี้ผมมีไลฟ์สดนะครับผมในการฟาร์มเวลน้องๆให้เป็นเวลแปดสิบถึงประมาณเจ็ดสิบนะครับผมก็เดินทางมาไกลพอสมควรนะจากบ้านเรานะครับผมก็คือบ้านเราตรงนี้ใช่ไหม ผมเดินเลาะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆถึงตรงนี้นะครับผม นะก็คือจบตรงนี้ตอน live stream นะครับสำหรับคนที่อยากดู stream นะครับผมก็สามารถดูย้อนได้ในช่องผมเลยนะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะมี stream บ่อยขึ้นนะเพราะว่ามีเกมเล่นกับเพื่อนแล้วก็ มีซีรีส์ใหม่ในการเล่น Cobblemon แบบ Cobbleverse ใช่ไหมมันคือ Cobbleverse ถูกไหมผมอ่านจำชื่อไม่ผิดโอเคก็ live stream มาเรื่อยๆนะมาทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์และสำหรับเกมอื่นนะครับผมแล้วสำหรับ Cobblemon ก็มีเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็มีลงคลิปด้วยแล้วก็ live stream ด้วยก็อาจจะแบบลงคลิปช้ากว่าปกตินะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคฮะสำหรับตอนนี้นะเราเวลถึงแล้วแล้วตอนนี้ผมอยากรู้ว่าไอ้พีระมิดเนี่ยคืออะไรเพราะว่าตอน live stream ผมไม่ได้มาดูไปผมมันจบพอดีอะเออมันเหนื่อยแล้วตอนนั้นนะฮะผมโอเคฮะแต่คลิปนี้อาจจะแบบเสียงแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าเพิ่ง live stream เสร็จแล้วก็เจ็บคอนะ เออก็ อ่อมๆนิดนึงนะครับผมโอเคครับผมเราดูเป็นเป็นพีระมิดกันก่อนเลยนะครับผมโอเค มา เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนแรกผมเข้ามาผมได้ยินเสียงระเบิดด้วยไม่รู้ตรงไหนระเบิด อ๋อโอเคเดี๋ยวละตรงนี้ระเบิดได้ไงอ่ะมันน่าจะมี monster สักตัวแน่ๆผมว่าน่าจะเป็นโปเกมอนนะไปโดนระเบิดแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรกับดักในพีระมิดนี้นะครับผม โอ้อ๋อมันคือกิวเหรอวะ นี่กิวอะไรอ่ะในพีระมิดนี้กิวอะไรวะสวัสดีเอ่อทำให้ฉันสนุกได้ไหมหรอ คือว่าเดี๋ยว เฮ้ยประเทศมังกรด้วยเหรอ โปเกมอนประเภทมังกรเขาแพ้ท่ากันนะเดี๋ยวนะ วินเดอร์แท็กก่อนลองเชิงครับลองเชิง โอ้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เฮ อ๋อเป็นธาตุหินเหรอเอ้าหวานเจี๊ยบนี่หวานเจี๊ยบเลย ตามเข้าไปครับผมนี่กิลดรูนกราดิอ่ะฮะเอาหวานเจี๊ยบเลยครับผมตายเลยเรียบร้อย นะหวานเจี๊ยบจริงอันนี้ <laughs> ไม่นะเอาอะไรเดียธาตุน้ำไหมว่าเป็นธาตุหินนะเจอธาตุน้ำ น่าจะชิวอยู่ อ่าวัดเอ่อเว็บแคสอะไรอย่างนั้นอ่ะ อุ้ยเอ้าเปลี่ยนตัวเขากลัวเราครับผมแหม โอ้โหก็ธาตุหินเอ้ยธาตุน้ำเหรอ เอ้าธาตุน้ำธาตุน้ำจริงปะเนี่ย โอเคอ่ะอีกรอบนึงน่าจะตาย เปลี่ยนตัวอีกแล้วกลัวอะไรขนาดนั้นนะพี่ ธาตุสายฟ้าเอ้ยตัวนี้วันนี้เก่งมากผมเคยอ้าว ฮะ เก่งมากเนาะ ตอนแรกผมเคยเจอแล้วมันเก่งมากเลยตอนแรกผมฟาร์มเวลอยู่นะ นี่ไงทีเดียวเลยเห็นปะ ก่อนตายมันยังให้อะรีเลือดด้วยเหรอ เวิร์ด รีเลือดได้ไงโกง เอากลับมาแล้วรีเลือดแล้วยิงเราหายเลยวัดเฮ้ยเมื่อกี้มันเลือดแบบหมดหลอดแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมันกลับมาตีเราอีกรอบ หมายความว่าไง แล้วตอนนี้บั๊กแล้วครับทุกคนคือคนมันบั๊กว่าเดี๋ยวผมต้องออกเกมไม่ใช่ออกออกไปหน้าอันนี้แล้วเข้าใหม่ครับก็คือเดี๋ยวนี้มันคือบั๊กขึ้นไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันอะ เออต้องออกเกมเข้าใหม่ตลอดเลยนะเราชาวเดอร์เราก็เสียชีวิตฟรีๆเลยอ๋อโอเคกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมสู้อยู่ปะเนี่ย เอ้าเฮ้ยเอ้า monster bug หายไปเลยครับสวัสดีไม่น่าเอาดีตอนนี้เกมมันบั๊กแล้วโอ้ my god เดี๋ยวนะ อันนี้ mod Recall กับเจ้า mod ไอ้เจ้านี่มันชอบบั๊กกันนะคนระวังตัวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันบั๊กไม่หยุดเลยนะก็คือแบบไอ้เจ้าอะไรวะไอ้บอนเมนต์ของเทรนเนอร์เนี่ยมันบั๊กบ่อยมากครับผมนะผมต้องไปหาคนจอยกัน เฮ้ยแล้วไม่หายจริงไม่ก็ต้องหาเทรนเนอร์เทรนเนอร์คนหนึ่งไหม เอาลองเทรนเนอร์ก่อนครับ อ่ะไม่ได้ปะไม่ได้ เทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์ลองดูลองเปลี่ยนเทรนเนอร์ดู โอ้ได้โอเคเรียบร้อยครับเปลี่ยนละ ก็คือมันต้องแบบไม่ออกเกมเข้าใหม่ก็ต้องไปหาแบบตีเทรนเนอร์คนอื่นนะครับผมคนในการแก้ปัญหานะ โอเคไม่เป็นไร เมื่อกี้ bug นิดนึงเดี๋ยวไปตัดไปตีเข้าใหม่ครับผม เดี๋ยวเรารู้เชิงเขาละมาโอ้ my god ตัวอะไรอะ โอเท่ไฮเด ไฮเดออน ไฮเดออนอย่าง โอ้ยพลาดน้ำเลยเหรอแล้วก็โครไป What is that ตัวมันเท่มากเลยอ่ะมันน่าจะเป็นเหล้าสมของตัวอะไรสักอย่าง มังกรสามหัวแบบไฮด้านะอ่าแล้วก็โคยครับน่าได้ผลแบบโอ้ย โอ้ยเจ็บเหมือนกันนะ ไปนี่ทีเดียวเปี้ยงเดียวพอครับไปสองเปี้ยงพอ เรื่องมีอีกเหรอตัวอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมตัวนายเยอะจังอ่ะเพื่อน โอ้ my god เย็นนะใจเย็น อืมโอเคแพ้ธาตุไฟนะ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย อ๋อไปเลย นั่นขันเวลแปดสิบแล้วผมยังสู้เขาไม่ไม่ได้เลยคิดดูดิ ทำไมคือเทรนเนอร์มันเก่งจังล่ะ นี่แบบฟาร์มเวลจนถึงแปดสิบตั้งนานมันไม่ใช่นะแป๊บเดียวนะเฮ้ยไอ้หนู อะไรครับผม โอเคสำหรับคนที่งงว่าตัวนี้คือตัวอะไรครับก็คือ ผมก็ไปดูใน live stream ได้นะเพราะว่ามีน้องๆเขาแนะนำมานะผมก็ เลยพัฒนาร่างเป็นตัวนี้ได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีก็สามารถไปดูย้อนไลน์ได้นะครับผม โอเค live stream ของ cobblemon ที่มันเป็นรูปของชาเบนเดอร์ ไอเมกาชาเบนเดอร์ครับ นั่นแหละ ไปดูได้เลยนะครับผม โอเคตอนนี้เราต้องนอนให้เช้าก่อนครับผมกลัว monster เดี๋ยวสู้ๆอยู่มี creeper ระเบิดหลังทีได้เอ้งเลยนะ <laughs> จบเลยนะฮะ ไม่ได้แพ้เทรเดอร์แต่แพ้ creeper ครับผมชึบเรียบร้อยไป เช้าสดใสอย่างที่ที่วันดีๆของเราผมว่าต้องเรียงอะไรใหม่ๆเออเราต้องเรียงใน พี ซี เออผมมีอะไรสมาร์ทโฟนนี่ผมเอาสมาร์ทโฟนมาด้วยผมเกือบลืมนะนี่เราต้องเรียงใหม่ครับผมเอาน้องฟอสเซลเราขึ้นหน้าครับเราเอาชาร์เดอร์ตัวหลังนะครับผมจะได้แบบเอานี้ไปตีตัวธาตุหินก่อนนะครับผมเอ้ยผมจำชื่อไม่ได้ดิเออ <laughs> ลืมนะ ขออนุญาต กินอาหารนิดนึง โอเค อ่าในสุดนี่น่าจะเป็นการท้าทายกิว ครั้งแรก ลองจากที่เราไปลองกัน <laughs> ไอ้กิวที่มันอยู่ในสนามบอลเนี่ยเออ นะนี่ไม่รู้กิวอะไรเหมือนกันครับผมลองไปดูครับน่าเป็นกิวรุนอะไรทุกอย่าง ซึ่งผมไม่ได้เรียงแบบตาม step ขนาดนั้นทุกคนผมเจออะไรเอานั้นก่อนเลยเพราะว่ามันไม่แบบไม่เรียงอะเออมันนี่มันแบบเรียงว่าสักสู้นี้ก่อนถึงมาสู้นี้ได้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะ โอเคเอานี้เอากับมัน มา ทำไมลูก โอเคมันเอาเหมือนเดิมเลยครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิมรุนการเดียนแซนสตรีมแอคทิเวตแซนสตรีมคืออะไรไปครับโอ้โหเปลี่ยนตัวเลยเขากลัวธาตุน้ำเราครับผม กลัวธาตุน้ำก็โดนครับ อืมธาตุน้ำก็โดนดิ เอาอะไรดีว่าให้โดนปั๊มไหมไปให้โดนปั๊มดู โอ้ยโอ้ยโดนปั๊มเดี๋ยวจีนนะโอเคเราตีไปโดนครับผม เราจะแคสไป อ๋อแรงแรงแรงอยู่ ขอทีนึงเออเยี่ยม นะครับเราเตรียมตัวฮิวครับผมมาเปลี่ยนตัวเป็นตัวอะไร อุ้ยตัวนี้อีกแล้วขออนุญาตฮิวก่อน โอเคโอ้ยฮิวไม่เต็มด้วยโอ้โหเลย ผมว่าผมลืมอะไรผมลืมเอาฮิวมาเยอะๆเว้ย คือผมไปฟาร์มมาแล้วมันฮิวเยอะอยู่แต่ก็แบบลืมไปละใช่ แล้วก็มาละมา มังกรเจอมังกรนะผม เอาอะไรดีเป็นธาตุสายฟ้าดิผมกลัวว่ามันจะไม่มันจะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่อะ ลองไฟดูก่อน โอ้แพ้จริงด้วย โอ้ super effective เลยอะ Lizard fail lost some เอช พี อ่ะฮะ เอาอะไรดีอ่ะเอาละกันธาตุธาตุนก เอาเป็น Iron Defense ก่อนครับเพื่อป้องกันการโจมตี โอ้ไม่ได้ ตัวนี้มันเก่งเกินแต่มันเสียเรื่อยๆด้วยนะประเด็นอะ อืมอะไรดี อาร์โรคาริโอเหรอไม่เอาเอานี้ก่อนเลยจีไอ จีไอที่มันบักมา <laughs> Hyper Beam ครับผม อุ้ยได้อยู่ ยังทนได้อยู่ครับ ไม่ตายเลยเหรอ ไม่ตายเลยสวยเหมือนจะมีแบบ มันน่าจะมีหลักการใช้ของมันอยู่แต่ผมไม่แน่ใจคืออะไรอะครับแต่โอ้โหต่อไปน้องตุ่น Copper Move อะไรอะ Recharge โอ้โห บังคับท่าเดียวอีก เสียเลือดเลยครับ เหมือนฝั่งนี้เสียเลือดด้วยนะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือน ครับโปคาริโอ แล้วก็พัช โอ้ยแล้วเปลี่ยนตัวอีกแล้ว โอ้มีตัวแบบไม่ซ้ำเลยจำสูตรไม่ได้ ตัวไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้มานี่ขนาดมาฟาร์มเวลมาแล้วนะเว้ยเอาดี ฟาร์มเวลมาเยอะมากครับผมแต่ก็ยังสู้ไม่ไหวอยู่ดีเพราะอะไรไม่รู้เป็นพอท่าเราท่าเราก็จัดมาดีแล้วนะผมว่า ท่าเราผมมาเลือกที่แรงสุดมาแล้วอะเออ น่าจะเป็นเพราะว่ามันเก่งเกินครับผมต้องเวลร้อยแล้วมั้งผมมันสู้ได้เนี่ย บ้าจริง คาไคโอเตะมันลูกลูกเตะมัน เปลี่ยนตัวบ่อยจังตัวอะไรอีกแล้ว ดาโควิด อ้าวดาโควิดตายอ้าว ลูคาริโอโคตรโหดเลยทุกคน ลูคาริโอจัดให้นะฮะลูคาริโอจัดให้ มาแล้วก็พาอีกรอบครับอย่าไปกลัว เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนบ่อยจัง ไทเลนมาเอนิต้า อุ้ยไม่แรงเฮียละมันจะโดนแล้ววะ ล็อกสเมธกับโบลัช กับครอสคอมแบทเอาเลยดีเราช่วยเรียประชิดไป โอ้โหเปลี่ยนอีกแล้ว มันเปลี่ยนตัวตลอดเลยอ่ะเขากลัวเราเนี่ยผมว่า มาให้ตุ่นนี้ตรงตีเฉยได้โปรด โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างแรง ลูคาริโอโหดนี่ โหดนี่นา <laughs> อย่างโหด เปลี่ยนตัวบ่อยจังโค้ดเข้าไปอีกรอบครับ ดูว่ามีมีผลขนาดไหน โอ้ยแรงมาก โคตรแรงเรียบร้อยชนะกิวแรกย่ำการเดียนได้มาแล้ว โดน medal ครับผมทุกคน medal อันแรกที่เราได้มาในซีรีส์นี้โอ้โหเหลือจะเชื่อ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับเหรียญฟรีนะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเลยนะฮะแหมอันแรกที่เราชนะครับเก็บให้อย่างดีเลยไป โอ้โหแล้วทางเข้าก็พังหมดเลยฮะจังหวะนี้ โอเคขออนุญาตหาทางออกแป๊บนึงอ๋อ แม่เป็น เป็นเย็นที่เข้าง่ายดีเนาะอยู่ก็มีเสียงระเบิดตุ้มตามแล้วก็เข้าได้เลยนะ เยี่ยมไปเลยขอบคุณครับ คุณคาริโอโหดขนาดนี้เหรอผมเพิ่งรู้ว่าคาริโอมันโหดขนาดนี้เนี่ย ครั้งแรกเลย แย่หิว อ่า โอเคเรียงใหม่ครับผมเราจะเอาลูคาริโอ ออกเป็นตัวที่สองแล้วก็เอาชาลิซ่าเอาคนแรกแล้วก็เอ่อ นี่แทนนี้นะฮะโอเคโอเคเราเก็บไว้กระเป๋าก่อนครับเผื่อตายนะทุกคน โอเค ต่อไป เราจะไปเผชิญหน้ากับกิวนี่นะฮะ ซึ่งเหมือนเหมือนกันทุกที่ครับผมไม่ต้องห่วง มันเหมือนกันทุกที่เลยไม่รู้เพราะอะไรมันเป็นแบบเออเริ่มมาด้วยตัวอะไรทุกอย่างแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นต่อทำนั้นแต่ก็ สู้ได้แหละมั้งผมว่าเพราะเวลเราค่อนข้างจะ โหดมากๆแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับการบินที่ผมไม่ชอบที่สุดในโลกนะ ก็คือ <laughs> บินโคตรช้าไม่พอนะทุกคน หมดเร็วต่างหาก จะบ้าตายนะ อันนี้ของจริง อีกสองร้อยเมตรทุกคน ไป ก็เดี๋ยวว่าจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม กับ กับการ live stream ของผมนะว่าเป็นเกมอะไรนะ แล้วตอนนี้ก็เป็น อาร์ วี Day Yet นะครับผม ก็คือเกมการขี่รถรถบ้านไปถึงบ้านเรานั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็สำหรับคนที่เบื่อเขามันก็สามารถไปดู live stream ได้นะ live stream กับทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ประมาณนั้นนะฮะ วันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผมไม่นานเองหมดละ โอเคแป๊บนึงนะ ขออนุญาตลงจอด อ่านาที ไป เข้าไปจัดการจิมคนนี้กันดีกว่าครับผม หลังจากที่เราพ่ายแพ้เขาถึงไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะฮะ ขออนุญาตขออนุญาตกดหิวเอ้ยหิวแล้วดีกว่า ลองดูครับผมทุกคน ชื่ออะไรอะ ซินเทรียใช่ปะสวัสดีสวัสดี เอ่อ จะ challenge กับฉันใช่ไหม ใช่แล้วครับผม เอ๊ะ ตัวอะไรอะ อันนี้ไม่เคยเห็น ติดเอ๊ะ อ่า ลองท่าแฟบิดไป แล้วเปลี่ยนตัวอีกแหละ ทำไมคนหัวหน้ายิมมันต้องแบบเปลี่ยนตัวมีชงมีเชิงอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยหูย ตัวนี้ธาตุน้ำปะเนี่ย ไม่ผิด มันจะเป็นธาตุน้ำเลยวะสวิตช์กันละกัน ธาตุน้ำเจอธาตุพืชครับผม แหม ธาตุพืชตายไปเลย <laughs> ทีเดียวหลับเลย ธาตุพืชไปเนี่ย ก็ธาตุพืชนี่ นี่ไม่ใช่ธาตุน้ำหรอ กระหอมเนี่ย กระหอม กระชอม เออ เอาอะไรดี อ่า อ่า อะไรกัน เดี๋ยวจีไอคุง เอาเป็นธาตุ super power ครับผม เอาเปลี่ยนตัวอีกแหละ อ่า มันเขาชอบเปลี่ยนตัวอีกแล้ว อุ้ยโดคาริโอมา ตัวโหดด้วยดิ ต้องรีบจัดการครับ พูดเลยว่าอยู่นานไม่ได้ตอนนี้ โหดเกิน ใช่ไปนั่น อุ้ย โอ้โห ใช้ท่าต่อยอีก ท่าเดียวกับเราเลย โอ้โห ไปเลยหลับ อ้าว หลับไหลเลย แย่แล้วทุกคน ไม่คิดว่าจะ <laughs> โดคาริโอมันจะมีอันนี้ด้วย ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ อย่างนี้ไม่เอา โอ้โห อุ๊ย ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่โดนทีระดับก็โอเค ไป เออ สวย ไคโอ เรียบร้อยละ ตื่นก็น่าจะไม่เท่าไหร่ละมั้ง เฮ้ย ตัวอะไรอะ มิโลติก โอ้โห ตัวตำนานอีกไหมเนี่ย เบรฟเบิร์ดกับสไปร์กัน ท่าอะไรก็ไม่รู้แหละ เอากลาวฟอชชิน โอ้โห ตีเปลี่ยนตัวเลยครับผมทุกคน ติดเบิร์นด้วย อ่ะ พาบัฟตัวเองก่อน เอจิ อ้าว เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ ไม่ทำอะไรเลย เปลี่ยนธาตุพืชอีก โอ้โห จะเลยละ แล้วเปลี่ยนไปธาตุพืชอย่างนี้ทำไงเนี่ย ไฮโดรปั๊มมาแรงปะ โอ้โห ไม่แรงอย่างที่คิดครับผมทุกคน โอ้โห เออ เรียบร้อยกลับไป เปลี่ยนครับ ธาตุพืชเจอธาตุไฟครับผม ต้องใช้ศาสตร์ มา เปลี่ยนอีกไหมเนี่ย อุ๊ยโอ้กลับไป ก่อนจากกันไปบิด โอ้ยเปลี่ยนตัวอีกแล้ว เปลี่ยนตัวอีกแล้วอะไร เอ้าสวัสดีครับมาตัวเดิมเลย เปี้ยงเข้าให้ เออเรียบร้อย เลยสัตว์เลี่ยงไปแล้วจังหวะนี้ มามาอีกรอบลูก ดิวเพก โอ้โดนอีกแล้วโอ้แต่อีมิวเหรออุ้ยสวย เหมือนว่าไปหลบได้นะเมื่อกี้ ขาขาแข็งไงขาใหญ่เป็นไงพี่ขาใหญ่น้องโทษที โอ้มาอีกแล้วครับ นกน้อยน้อยใจอือหือน้อยเข้าใจ อ่ะเบบิดอีกรอบ อืมมีเลือดอีกเนาะมีเลือดอีกแล้ว เอาไงดี คาริโอไหมไม่ได้คาริโอคือคำตอบ ลูคาริโอคุงอ่ะ โอ๊ยอะไรโอ้โหเริ่มมาก็ฉีดอะไรมาใส่เลยติดแข็งอีก เอาละแข็งอีกคราวนี้ เรามียาใกล้ปะไพซันไม่มีอีกโอ้โหไม่มีเลยอ่าเราเอาฮิวกันละกันงั้นนะฮิวเอ่อคาริโอครับ เอ้าเปลี่ยนตัวเฉยเลยโอ้โหมันเอาตัวเจ็บมาตีเอาวันนี้มันฉลาดอีก โอ้ย นี่คาริโอเอมิวครับผมโอ้โหไม่ได้ไปทำอะไรใครทำทำอะไรกับคาริโอได้สักคน มา คาริโอเจ็บอีกโอ้โห ไม่ตัวนี้อีกแล้วผมเกลียดตัวนี้ไม่ชอบเลยไม่ชอบหน้า อ้าวเปลี่ยนตัวอีกแล้ว เหมือนมันมันมันออกมาให้เราใช้ท่าแล้วก็จากไปคืออะไรวะอ่ะตัวอะไรกันเนี่ย โอ้โหกันอินเฟก เออเราพอก็ตีแรงแล้วนะทำไมมันตีไม่เข้าล่ะ เราเปลี่ยนตัวอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนตัวอีกแล้วอะไรวะ เปลี่ยนบ่อยจัง เปลี่ยนบ่อยเกินหรือเปล่าเรียบร้อยเปลี่ยนมันตายเรียบร้อยครับผมเลโอสู้ๆนะ เหลือความหวังที่สุดท้ายแล้ว ความหวังสุดท้ายแล้วครับ พอละอ๋อเปลี่ยนอีกแล้วเป็นคนที่เปลี่ยนตัวบ่อยมากสุดในโลกแล้วตอนเนี้ยเอาดีโอ้มาเปลี่ยนตัวแรกแล้วครับ เออมาเอาให้ตายเลยลูก เปลี่ยนอีกแล้วโอ้โห อันนี้ไม่ใช่คนที่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเร็วสุดในโลก แล้วคือมันอีมิวด้วยนี่มันแทบไม่มีไม่มีผลมันเลยเนี่ย มาเอาอะไรดีอย่างนั้นนะเอาแล้วกันพอช แล้วก็พอ แล้วกันพอก็ยังไม่ได้ใช้มาเลยครับผมมาใช้กับตัวนี้แหละ เจอบ่อยเหลือเกิน มาเปลี่ยนไปเลยครับ โอ้โหเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนบ่อยไปหรือเปล่าไอ้หนู ก็คือมันเจอท่าแล้วมันแพ้ทางก็เปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอเอาดี มาตีจนกว่าจะรู้ว่าลำรูแดงกันมาเขาเนี่ยมาโอ้โหเปลี่ยนอีกแล้ว เฮ้ย <laughs> พูดเลยว่าใครจะโหลด mod นี้นะคิดดีๆก่อนเลยนะผมว่าคุณต้องเจอการเปลี่ยนตัวไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะทุกคน นี่มันเปลี่ยนจนแบบคนทุกตัวแล้วมั้งจนค่าจะหมดอ่ะเออ ถ้าหมดเมื่อไหร่จะจบเมื่อนั้นน่ะทราบละเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเมื่อกี้ เออแล้วตีเข้าเฮียน้อย ท่าสุดท้ายแล้วครับผมโบนัสไปเลย อ่าเปลี่ยนอีกแล้วโอ้เขาเปลี่ยนมากี่ turn แล้วเนี่ย หลาย turn มากเลยอะทุกคน เออสักทีเถอะไป สักทีเถอะได้โปรดละ อืมหกอีกมีมิวด้วยเหรอโอ้ my god โอ้ไปเลย มันเอาจนลูคาริโอผมสิ้นพระชนไปเลยนะทุกคน สิ้นสิ้นไปเลยอ่ะโอ้โห สิ้นไงเก๋ไปเลยครับมันเปลี่ยนตัวตัวนี้แหละ ไป โอ้โหรีเลือดอีก เราไม่เอารีเลือดมาเราลืมครับผมเราลืมเอามาด้วย โอ้โห my god เรียบร้อย ขนาดโดนไฟเผามันยังแบบมันยังตีเราเรื่อยๆคิดดูดิ โหดขนาดไหน โอ้โหเปลี่ยนตัวอีกแล้วหรือว่าผมยังยังยังไม่พร้อมกับการสู้กิวนี้วะกิวนี้มันดูโหดเกินไปปะ มันขนาดเราฟาร์มเวลมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ยังสู้มันไม่ไหวเลยอะเออ เปลี่ยน มันเปลี่ยนมากี่ตัวเนี่ยมันเยอะไปปะ เยอะไปป่ะน้องมันเยอะไปเยอะไปหรือเปล่า เปลี่ยนเดียวมันเหมือนมีตอนนี้มันเหมือนมีโปเกมอนประมาณร้อยตัวได้มันเปลี่ยนไม่หยุดเลยเนี่ย ไป ยังไม่ยังไม่ตายอีกอ๋อไม่ตายยินซะด้วย ไปอีกรอบ เออสักทีตอนนี้แพ้ธาตุน้ำจะไหมทุกคน ผสมธาตุน้ำอีกแล้ว ผสมธาตุน้ำอีกแล้วทุกคน เปลี่ยนไหมเนี่ย โอเคอยากชุบแล้วว่าโอ้โหมันรีเลือดอีกอ๋อ my god นึงนะ ไม่มีอะไรแล้วอะแบบหมดแล้วอะตอนนี้ไม่เหลืออะไรละโอ้โหไม่เหลือแล้ววะคนเราต้องสู้จน จนสุดท้าย เยี่ยวใส่มัน ฉี่ใส่มัน เออเออเลือดเต็มเลยเชียวโคตรโกงเลยมันโกงมากเลยอะ เออ เรียบร้อยผมทุกคนไม่ไหววะ ผมว่าผมเตรียมพร้อมเตรียมตัวพร้อมแล้วเว้ยแต่อันนี้มันแบบโกงเกินอะ ดูตัวมันดิ ตัวมันโคตรโกง ถือว่าเรามาเรียนรู้ก่อนนะทุกคน ตอนนี้ เพราะว่าแต่ละยิมมันไม่เหมือนกันเลยตรงตรงที่เป็นยิมแบบสนามฟุตบอลเนี่ยคือแบบตรงนี้ก็ไม่เหมือนใช่ไหมตรงนี้ก็ไม่เหมือนอีกที่นึงเนี่ยตอนนี้ก็ไม่เหมือน ตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันคือแบบโปเกมอนไม่เหมือนกันสักที่เลยตอนเนี้ยงงไปมากงงไปหมดแถวเนี้ย โอเค เราลองสู้อีกรอบนึงครับเราจะเอาอะไรมาสู้ก่อนดีอ่ากำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้มันจำเป็นอยู่ใช่ไหมเนี่ย เริ่มเนาะเรายังไม่ออกท่าเลยเลยอะไปถึงตรงนี้แหละนี่เวลสดีเฟนส์อืม ว่าไงดี งั้นลองสู้อีกรอบหนึ่งครับถ้าไม่ใครไม่ไหวก็น่าจะต้องไปเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งก่อนนะทุกคน ไม่ไหวครับผม เกือบแล้วเกือบแล้วทุกคน เกือบทำได้แล้วอะแต่ไม่ไหววะน่าจะคิดแล้วก็สงสัยแล้วทุกคนแป๊บนึงนะ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย เพราะว่าผมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปตีที่อื่นก่อนปะ ตรงนี้ไหมตรงนี้คือตรง ตรงนี้มันคือยิมอะไรวะผมลืมไปแล้ว เป็นยิมเดียวกันแต่แบบคนละตัวเออเดี๋ยวลองไปตรงไหนดีแต่ผมเริ่มจับทางได้แล้วอะ ผมว่าเราสามารถสู้ได้เว้ยในสักทีไหม เพื่อความมั่นใจในชีวิต นะสักทีแล้วกัน โอ้อย่างแรงไม่มีเลือดฮิวไม่เท่าไหร่ไอ้หมอนั่นแม่งเปลี่ยนตัวรัวๆนี่แหละทำให้เราเสียเวลาโอ้เราตายคู่เลย ไม่เป็นไรครับสู้กว่าชนะครับผมทุกคนต้องมีชนะต้องแหละวันนี้ <laughs> สู้กว่าชนะไม่สน เริ่มจับทางแล้วทุกคนเริ่มจับทางแล้วนี่ของจริง ของจริงเลยนี่ของจริงเลย มา
A few moments later.
ไม่เจ็บ ไม่จนคนกันเองไป โอ้โหนิดเดียว ถ้าเรามีฮิวนะ <coughs> คือถ้าเรามีฮิวอ่ะมันจะดีเว้ยเมื่อกี้เราชนะชัวร์ครับผม ไม่คือเราแพ้ไงอืม เอาใหม่ เราชายแล้วคน last fight
The next day.
Wing attack อีกละ โอ้ไม่ไหว โอ้ยมันโกงมากไอ้หมอเนี่ยมันฮิวแบบฮิวได้กี่รอบไม่รู้เนี่ย โอเคไม่เป็นไรได้มาก่อน โอเคผมได้ยินเสียงฝนมาจนหูจะหนวกละ โอเค เดี๋ยว นี่ผมว่าต้อง ต้องไปอัพน้องฟอสเซลเพิ่มว่ะเพราะว่าน้องเวลน่าจะน้อยเกินนะทุกคน คือแบบมันเวลเยอะเออเยอะแหละตอนนี้แต่แบบมันยังน้อยเกินสำหรับการต่อสู้กับยิมไอ้นี่ว่ะ แล้วก็ต้องไปหายาฮิวแล้วก็หินชุบ แต่ได้ชุบไปได้นะแต่ผมไม่ต้องหายาฮิวเพิ่มใช่ต้องหายาฮิวเพิ่ม แล้วจากนั้นก็ต้องไปหาของใส่ให้น้องๆด้วยครับผมเพราะว่า ตอนนี้ทุกอย่างจะเป็น อี พี แชร์อยู่เห็นปะ ซึ่งตอนนี้ อี พี แชร์ไม่จำเป็นแล้วนะครับผม เวลมันจะตามพังกันหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวยังไงก่อนคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว ถ้ามีอะไรเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่ม ทีหลังแล้วกันนะครับหลังไมค์นะทุกคน แค่ตอนนี้ขอคนที่ยังติดตามนะครับผมยังดูคลิปผมอยู่นะครับผมจนจบนะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า